ของคุณบรรหารพอตัวแล้วหัวเลย เพราะฉะนั้นพอไอ้พวกนั้นบอกว่าจะบุกเข้ามาจับไปแขวนคอทีละคนทีละคนคุณบรรหารแกเครียดหนักเพราะอะไรแกกลัวไม่มีคอให้มันแขวนครับกลัวมันว่าเอา ก็วุ่นวายกันใหญ่ ข้าราชการสภาสื่อมวลชนตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันวันที่เจ็ดตุลาคมครับคือไม่รู้ไอ้พวกนั้นบุกเข้ามาแขวนคอเมื่อไหร่แล้วเสียงปืนมั่งอะไรมั่งเต็มไปหมดแล้วบอกฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันตำรวจเขาก็เลยต้องเปิดทางออกมาแล้วเปิดทางออกมาพอไปได้ก็จบกัน คนที่ไปเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนางสาวโบ หรือนายพันตรีสารวัตรจ๊าบที่เขาเรียกกันนะ ไม่ใช่เสียบุญชีวิตบริเวณอาคารรัฐสภานะครับไม่ใช่เสียชีวิตตอนปิดล้อมแล้วก็เปิดออกมานางสาวโบไปเสียชีวิตตอนไปเอาคืนตำรวจแถวกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านที่เคารพ แล้วใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับแต่ผมยืนยันว่านี่คือการพูดโดยความบริสุทธิ์ใจและนี่คือการพูดความจริงว่าน้องผู้หญิงที่จากไปเธอเป็นเหยื่อด้วยการรับหนีบระเบิดปิงปองมาให้กาดพันธมิตรครับ แล้วระเบิด ถ้าผมพูดผิดจากข้อเท็จจริงผมก็รับกรรมไปครับผ่านว่าพูดผิดแล้วไป เกิดผลไม่ดีกับผู้วายชน ทั้งๆที่ไม่ประสงค์สิ่งนั้นแต่ถ้าผมพูดถูกเนี่ยขอให้กุศลของการพูดความจริงนี้เนี่ยได้ไปส่งผลให้ดวงวิญญาณของเธอไปสู่สัมปรายภพไปสู่ความสงบ แล้วก็ไอ้คนที่ทำลูกระเบิดปิงปองให้เธอมาเนี่ยต้องรับกรรมต่อไป นี่ครับนี่คือความต่างเห็นไหม แต่ว่าเมื่อวันที่สิบเมษาของพี่น้องเราเนี่ยเราไปอยู่ผ่านฟ้า อยู่มายี่สิบกว่าวันแล้วครับ แล้วมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่นายอภิสิทธิ์ จะต้องขอพื้นที่คืนในวันนั้นชนิดที่ว่าเอาเป็นเอาตายต้องเอาคืนให้ได้ก็ตอนเจ็ดตุลานายสมชายต้องเข้าไปเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไม่เข้าไม่ได้ถามว่าเมื่อวันที่สิบเมษาเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับไหนบัญญัติว่านายอภิสิทธิ์ต้องได้พื้นที่คืนในวันนั้นครับ และถึงแม้รัฐธรรมนูญจะบัญญัติว่าต้องได้ที่คืนในวันนั้นแต่ถ้าเป็นนายอภิสิทธิ์ถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ถึงไม่ได้ที่คืนก็ไม่เป็นไรรัฐธรรมนูญก็ไม่ว่าเพราะมีเส้นครับ แต่ทำไมถึงกับต้องเข่นฆ่าประชาชนล่ะครับ อยากได้ไปไหนนักหนาไว้พื้นที่ เอาไปแล้วจะทำให้มันดีขึ้นยังไง ผ่านฟ้าก็เห็นเป็นสะพานอยู่อย่างนั้น ป้อมค่ายอะไรต่างๆก็เห็นเป็นอยู่อย่างนั้น เอากันถึงกับจะเป็นจะตาย ก็เห็นอยู่ว่าประชาชนเขาสู้ประชาชนเขาต่อต้านก็กลับมาค่อยเจรจากันใหม่ก็ได้ทำจนลุกลามบานปลายแล้วไปโทษผู้ก่อการร้ายไอ้แบบนี้แหละคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณเป็นผู้ร้ายฆ่าคน และเหตุการณ์นี้ถ้าจะมีผู้ก่อการร้ายจะกี่คนผมไม่ทราบแต่คนหนึ่งที่สำคัญที่สุดชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับไอ้ฆาตกร คือมันไม่มีเหตุผลไงครับ วันที่สิบเมษาเนี่ย วันเสาร์พี่น้อง แล้วจะรีบเอาไปไหนครับพื้นที่ คนก็เริ่มออกจากกรุงเทพกันแล้วคนไปสงกรานต์ครับถามว่าได้พื้นที่ผ่านฟ้ามาวันที่สิบเมษามันเกิดประโยชน์อะไรไหมในเฉพาะหน้าเร่งด่วนไม่จะเอามาจัดงานสงกรานต์ก็ไม่จัดเพราะคุณชายสุขุมพันธ์ก็บอกยกเลิกไปแล้วทั่วกรุงเทพเขาไม่จัด จะบอกว่าเป็นการเปิดผิวการจราจรเพื่อให้รถราไปสะดวกไม่ต้องติดรถมันติดอะไรล่ะครับสิบเมษายนส่วนใหญ่คนออกนอกกรุงเทพไปแล้วรถมันโล่งแล้ว มันเป็นวันเสาร์ ในช่วงเข้าเทศกาลสงกรานต์คนก็รู้กันทั้งกรุงเทพว่ามันไม่มีปัญหาการจราจรครับ แล้วถามว่าถ้ามันมีการปัญหาการจราจรทำไมปล่อยมาได้ตั้งยี่สิบกว่าวัน เพิ่งมานึกบ้าขอพื้นที่คืนเอาตรงนั้น ทานโทษนะฮะของพ่อเลยครับคุณอภิสิทธิ์ คือมันอธิบายไม่ได้ครับ แล้ววันนี้ผมนั่งอยู่เนี่ยนั่งฟังเนี่ยผมมีอารมณ์อะ จริงๆอะ ไม่ใช่เป็นคนหยาบคายอะไรแล้วครับแล้วขออภัยจริงๆที่พูดไอ้คำอย่างนั้นไป แต่ว่ามันแค้นนะครับ ท่านต้องนึกสิ ผมไปอยู่คืนนั้นทั้งคืนนะผมเห็นการสูญเสียผมเห็นสภาพพี่น้องเราที่จากไปผมเห็นครอบครัวเขาผมเห็นน้ำตาผมเห็นความเจ็บปวดผมเห็นความคับแค้น แล้วอภิสิทธิ์มาพูดจาปัสสาวะง่ายๆมาพูดจาเอาแต่ได้เห็นแก่ตัว นึกว่าพูดเก่งนักเลย กับณัฐวุฒิตัวตัวสนามหลวงสักรอบไหม เวลาเท่ากันเอาคุยกันเรื่องนี้ คือผมหมั่นไส้อะ นึกว่าพูดเก่งแล้วมาลอยหน้าลอยตา นึกว่าดีนักหนาแล้วครับที่พูดอยู่เนี่ย คนเราเนี่ย จะพูดจาในฐานะคนที่ดูแลบ้านเมืองดูแลประชาชนเนี่ยมันต้องพูดมาจากใจเว้ยไม่ใช่พูดมาจากปลายริมฝีปากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนเขาตายเป็นยี่สิบคนนะฮะ แทนที่จะมีสำนึกรับผิดชอบมีแต่คำว่าเสียใจมาคำเดียวครับในตอนห้าทุ่มของวันที่สิบหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่พยายามปั่นข่าวปั่นกระแส เมื่อวานซ่อนตัวอยู่วันหนึ่งวันนี้โผล่มาพูดหน่อยนึงแล้วก็ทำท่าจะเปลี่ยนตัวเองจากจำเลยเป็นโจทก์จะเปลี่ยนตัวเองจากฆาตกรเป็นผู้เสียหายถ้าไม่หน้าด้านจริงๆทำไม่ได้ครับ ถ้าไม่อำมหิตจริงๆทำไม่ได้ครับ นี่ไงครับ คนที่เขาวาดภาพมาให้สังคมไทย นี่ไงครับ คนที่ฝ่ายอำมาตย์ช่วยเหลือเกื้อกูลอุ้มสมกันมาแล้วยัดเยียดให้นี่ไงครับที่คนไทยโชคดีที่มีนายกรัฐมนตรีชื่ออภิสิทธิ์นี่ไง แล้วไปไหนล่ะครับไอ้คนการันตี พลเอกเปรมติณสูลานนท์ไปไหนครับ ตายยี่สิบกว่าศพและยังลอยหน้าลอยตาไม่รับผิดชอบอะไรพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านนั่งสะใจท่านนั่งชมเชยท่านนั่งดื่มเลือดประชาชนอยู่ด้วยกันหรือยังไงครับ พี่น้องครับ ประการต่อมา นายอภิสิทธิ์ พยายามอธิบายว่า หลังผ่านเหตุการณ์ไปสองสามวันประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารมากขึ้นเริ่มรับรู้เหตุการณ์ว่าอะไรเป็นอะไร นี่ใช้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับเปิดคลิปเอาไว้เฉพาะที่ทหารโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เปิดคลิปเอาไว้เฉพาะที่ทหารบาดเจ็บเปิดวนไปวนมายัดเยียดครับผูกโทรทัศน์ทุกช่องในประเทศเข้าด้วยกันเป็นทีวีพูแล้วก็เปิดถ่ายทอดออกอากาศให้คนดู แล้วท่านดูความชั่วช้านะครับ โทรทัศน์ของรัฐซึ่งเป็นสมบัติของประชาชนเนี่ยไปบังคับยัดเยียดครับเปิดแต่ข้อมูลที่บอกว่าทหารบาดเจ็บบาดเจ็บทหารเสียหาย แล้วโทรทัศน์ของเราช่องเดียวครับ People Channel หนึ่งต่อแปดนะครับ People Channel สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ไทย พี บี เอส เอ เอส ที วี Nation แปดครับของเราหนึ่งนะ รุมแปดหนึ่ง รุมแปดหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังลอบกัดไอ้หนึ่งอีกครับ สุดยอดจริงๆ แต่มันก็น่าคิดนะครับคุณอภิสิทธิ์ขนาดคุณรุมแปดหนึ่งไอ้หนึ่งคนดูมากกว่าแปดครับท่านที่เคารพ ใช้ช่องสิบเอ็ดใช้ช่องสารพัดบอกว่าไอ้พวกนี้ล้มสถาบันไอ้พวกนี้ไม่จงรักภักดีไอ้พวกนี้เผาบ้านเผาเมืองไอ้พวกนี้ม็อบรับจ้างไอ้พวกนี้ม็อบใช้ความรุนแรงยำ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 เข้าไปเป็นเดือนเดือนเป็นปีปีเรามีทีวีดาวเทียมของเราอยู่ช่องเดียวแต่คนออกมาไล่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย